ปวดหลังปวดต้นคอ,อปวดกระดูกคอเนี่ยมันมีอยู่สี่ท่าอ้นี้หมอโรคกระดูกเบอร์หนึ่งของมือบนเขาแนะนำถ้าแ,แรกเนี่ยเรอเอามือเนี่ยประสานงานนี้นะเอาแล้วเอาขึ้นมาที่เหนือศีรษะถ้าไปยามไปด้านหลังเยอะเออเอาหน้ามามันจะปวดอยู่ตรงต้นคอตรงเนี้ยคล้ายๆกล้ามเนื้อมันนั่ 10, นแหละแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะแล้วก็พอทำทั้งหมดสามสามครั้ง ท, 5, ท, 1. ทำหมดสามครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ท่าที่หนึ่งทำหมดสามครั้งแล้วทำบ่อยๆมีเวลาทําเมื่อไหร่ก็ทําท่าที่สองเนี่ยเอามือเนี่ยภาษาเนี่ยนะแล้วก็เนี่ยแอ่นดันเอาคอดนันแล้วก็เอาแขนเอาแขนดนัด้านหลังเนี่ยนะ่ก็นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันทําไม่ได้ทําไม่ได้สามครั้งถึงห้าครั้งกันแหละ เออถ้านะท่านี้ก็จะทําให้กล้ามเนื้อตรงนี้กับด้านหลังเนี่ยมันคลายนะกล้ามเนื้อตัวกระดูกคอเนี่ยมันก็จะคลายแล้วก็ท่าหน้าที่สามเนี่ยเอามือประสานกันอย่างเงี้ยแล้วขึ้นมาแบบนี้เอียงไปทางซ้ายด้านนี่้านขวาทีนึงแล้วก็นับตั้งหนึ่งสิบอ่าอ่าแล้วเอียงแบบนี้นับหนึ่งถึงสิบครับแล้วเออพยายามอย่าทำมากอ่าต้องเดินทางสายกลางถ้าทำมากนี่ มันก็จะทําให้การทน่เราฉีกเงินถ้าสุดท้ายเอามือประสานใ่ด้านหลังเนี่ยแล้ก็ก้มลงนับหนึ่งสิบเงนินมันจะได้ที่การเนื้อที่ไหนล่่มาที่เอวอ่ารนี้กูกูหายเพราะทำสี่อย่างเนี่ยเมือ่อสองสามวันท,ที่แล้วปวดต้นคอปวดหลังปวดเอวไปหาหมอว่าจะกินขอยาขขอเขากกินหมอบอกไม่ต้อง ทำไปดิแล้วมันก็หายโอเคนะสี่อย่างลองทำดู